สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับนี่ขณะนี้ผมนะฮะบิ๊กบังกับพี่นันเนี่ยมา ที่วัดเขาแหลมนะครับ นี่ก็มาขออนุญาตนะฮะ หลวงพ่อเจ้าวาดก็อนุญาตนะฮะให้หลวงตาบุญชื่นเนี่ยมาพักจำวัดที่นี่ได้นะฮะ นี่กำลังจะมาจัดเตรียมสถานที่กันนะฮะก็จะเป็นแบบนี้ทุกวัน นะครับอ่าพี่นันฮะ ผมพี่สุริยานะครับตาจัน นี่เดี๋ยวก็ อ่าตาจันกับพี่สุริยาคงตามมานะฮะ โอ้โหนี่ มีโรงเย็นด้วยนะฮะมีโรงศพพร้อมเลยนี่ศาลาก็เป็นศาลาธรรมสังเวชด้วยเนาะศาลานี้
ไม่ใช่ศาลาทำบุญนี่แหละ
ไม่ใช่ฮะอ๋อ อ๋อศาลาทำบุญแต่ว่าเอามาเก็บ
ศาลาทำสังเวชกำลังซ่อมแซมอยู่
เอา อ๋อกำลังซ่อมแซมแต่ว่าเอาโรงเย็นก็เอาโรงไว้นี่ครับ
อ่าตอนนี้ก็ย้ายจากศาลาธรรมสังเวชเอามาของนี่ไว้นี่ก่อน
หลวงพี่ อ๋อครับตรงนี้ ขึ้นกับตำบลอะไรครับพระอาจารย์
เป็นศาลาทำบุญ ตำบลเขาแหลม
ตำบลเขาแหลมอำเภอ
อำเภอชัยบาดาล
อ๋อขึ้นกับชัยบาดาลเหรอ
อ่า
อ๋อ
ถ้าลงไปฝั่งนี้ก็เป็นของ
โคกสำโรง
คุกสำโรงเออ
ตรงนี้ขึ้นกับชัยบาดาลแล้วเนาะ
ตอนนี้มันเขตติดต่อตรงนี้
วัดเขาแหลมตำบลเขาแหลมนะฮะ
หน้าศาลเจ้าพ่อเนี่ย
มา อ่าศาลเจ้าพ่อเขาแหลมเนี่ย
ใช่ใช่
ตรงไหนฮะเนี่ยศาล
เนี่ยศาลเจ้าพ่อเขาแหลมนี่
อ๋อฝั่งตรงข้ามกับวัดเลยศาลเจ้าพ่อเขาแหลม อ๋อโอ้โหนี่ร่มรื่นร่มเย็นมากพี่นัน นี่สบายเลยนั่งทำวัดข้างนอกข้างในได้ ร่มรื่นเลย นะครับนี่ โอ้อยู่ฝั่งตรงข้ามมันศาลเจ้าพ่อเสาเขาแหลมเลย ห้องน้ำก็อยู่ในศาลาเลยมั้งเนี่ย โอ้ห้องน้ำอยู่ข้างในเลย ห้อง
ห้องน้ำใช้ได้
อ๋อ
ในฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋อเข้าใช้ได้หมดเลยนะ
แต่ไม่ค่อยมีใคร
ต้องเปิดต้องเปิดหมดเลยครับพระอาจารย์ต้องเปิดหมดเลยอ่ะ
ประตูมันก็เปิดยาก
อ๋อเปิดยากเหรอ ถ้าเปิดยากก็ไม่เป็นไรก็เปิดแค่สองสามบานก็ได้ครับ
สองพัน
มันประตูเก่าแล้วเนาะ
เออหลายปีแล้ว
โอ้
แต่เจ้าวาดองค์แรกเขา
โหนี่เป็นศาลาเก่าแก่เนาะศาลาเหล็กเก่ามากเนาะ อ๋อนี่เป็นครัว นะฮะอ่า นี่คือทั่วไทยนิวนะฮะ เดี๋ยวก็จะนำคลิปไปลงทั้งอ่า YouTube นะฮะของทั่วไทยนิวแล้วก็ช่องทางช่องทางเพจด้วย อ๋อห้องน้ำก็ล็อกหมดเลย โอ้เรียกว่าถ้าเกิดว่าไม่เปิดล็อกที่เข้ามาทำอะไรไม่ได้เลยทั้งในศาลาทั้งห้องน้ำนะ
อ่าใช่ เราก็จะเปิดปิดหมดประมาณปิดหมด
อ๋อ อ๋อคือปิดหมดเลย
ถ้าว่ามีอะไรก็จะเปิด
อืมเปิดเฉพาะจัดงานอย่างเดียว
อืม
เข้าได้แต่นกนะฮะหลวงพี่
นะ
เข้าได้แต่นกอย่างเดียว
มดมดเข้าได้หมด
<laughs> นกนกมดมดเข้าได้หมด <laughs> แต่แต่คงขโมยนี่เข้าไม่ได้แน่ โอ้เดี๋ยวผมดูห้องน้ำหน่อยต้องล้างไหม ต้องมาเก็บต้องกวาดกันหน่อยเดี๋ยว
เออใช่ต้องเก็บกวาดเลยเพราะ
โอ้ต้องเก็บกวาด
ไม่มีคนใช้ไม่มีคนใช้เนี่ยญาติ
โอ้ไม่ได้ใช้เลยเหรอเนี่ยฝุ่นจับเลย เอ๊ะเรียกเรียกแม่บ้านมาช่วยได้ไหมครับจ้างก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมออกตังค์เอง โอ้นี่ฮะกว้างขวาง โอ้นี่แล้วลมมันโล่งจริงนะลมโหลมดีมากฮะ แหมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ย รับรู้เลยว่าลมนี่ดีขนาดไหนนะ แต่ว่าพื้นห้องน้ำก็จะรกๆหน่อยฝุ่นเยอะมากเลย นะครับเดี๋ยวจัดการฮะเก็บกวาดเช็ดถูกันนะครับ ล้างห้องนงห้องน้ำกันนะเดี๋ยวผมก็เป็นสเกลหน้า ในขณะที่ หลวงตาบุญชื่นก็เหลือระยะทางอีกประมาณแปดกิโลนะฮะ แปดกิโลก็จะถึงวัดเขาแหลมนะฮะแล้วก็กำลังไลฟ์สดอยู่ด้วยนะฮะไลฟ์สดผ่านทางเพจทั่วไทยนิวด้วยนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวจะ สวดมนต์ทำวัดเย็นนะฮะแล้วก็ทำบุญกันนะนี่
รูปหล่อองค์นี้ของเจ้า
ข้ามปีด้วยนะครับ
เจ้าวาดองค์เก่านะ
อะไรนะฮะ
รูปหล่อองค์นี้รูปเจ้าวาดองค์แรก
อ๋อรูปหล่อของเจ้าท่านเจ้าวาดองค์แรก
ท่านเป็นคนสร้าง
อ๋อนี่ฮะ โอ้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดนะฮะ หลวงหลวงพ่ออะไรครับเนี่ยหลวงพี่ ฮะ
หลวงพ่อทองอยู่
หลวงพ่อทองอยู่นะฮะวัดเขาแหลมโอ้สาธุครับหลวงพ่อครับ นี่คือภาพนะฮะที่บันทึกคลิปวิดีโอไว้นะฮะในขณะนี้ สิบสามนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะฮะก็เป็นสเกลหน้านะฮะ มาสำรวจแล้วก็มาติดต่อหาวัดนะฮะ วันนี้ผมกับพี่นันก็มาดูวัดกันนะฮะสองคนเดี๋ยวจะขออนุญาตนะฮะคงต้องหยุดนำเสนอแค่นี้เดี๋ยวติดต่อพี่สุยากับตาจันให้รีบมาก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านครับ